ครับโลภหรือไม่นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นคลิปที่เอาภาพขึ้นมาให้ดูนะครับสำหรับข้าราชการท่านหนึ่งนะครับที่บอกว่าอ๋อเปลี่ยนแผนไม่โลภนะครับก็คือว่าพอจำใจแล้วแล้วก็โดดออกไปนะครับสำหรับแผนอสังหาริมทรัพย์ซึ่งผมอ่านทีแรกนะตกใจนะครับว่าเฮ้ยแม่งด่าเราบอกว่าอะไรนะครับซึ่ง ก็ นะครับก็เป็นความรู้สึกที่จนต้องมาอัดคลิปนะครับก็ผมไม่ได้คิดว่าน้องเขาด่านะครับแต่คือตอนแรกอ่านแวบแรกเนี่ยก็คือรู้สึกอย่างนั้นนะครับแต่ด้วยสติสัมปชัญญะแล้วก็มองว่าเฮ้ยน้องเขาไม่มีเจตนาหรอกนะครับก็จะมาเล่าทุกท่านฟังนะครับว่าโลภหรือไม่นะครับ ผมสันนิษฐานว่าข้าราชการหลายๆคนนะครับที่เปลี่ยนแผนและพอมีกำไรแล้วโดดออกแล้วก็บอกว่าไม่โลภนะครับ ผมละกลัวว่าคนที่ไปอ่านอ่ะเฮ้ยเรายังอยู่ต่อนี่เราโลภใช่ไหมนะครับ <laughs> ซึ่งผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราโลภหรือเปล่านะครับ ก็นั่งคิดไปคิดมาจะอัดคลิปดีหรือเปล่าจนจนมันได้ พอคิดไปคิดมาก็ต้องก็ต้องมาอัดนะครับผมอยากจะบอกทุกท่านว่าในการลงทุนสไตล์การลงทุนจะเท่าที่ผม จะจำแนกได้นะครับก็จะมีสองกลุ่มนะครับกลุ่มนึงเนี่ยอย่างผมนะครับอ่ะเอากลุ่มน้องคนนี้ก่อน น้องคนเนี้ยเท่าที่สังเกตนะครับ คือไม่ได้หมายความว่าเจ้าของภาพนี้นะครับหมายความว่ากลุ่มข้าราชการบางกลุ่มเนี่ยหรือนักลงทุนบางกลุ่มเขาจะชอบการลงทุนสไตล์แบบโดดเข้ามีกำไรโดดออกพูดอย่างนี้พูดง่ายคือเขาจะหาจังหวะที่หุ้นมันขึ้นเข้า ที่ดีนะครับแล้วก็ออกในจังหวะที่เหมาะสมนะครับดังนั้นเนี่ยพวกนี้จะเข้าออกเป็นจังหวะนะครับ กับอีกกลุ่มนึงนะครับก็อย่างกลุ่มผมนะครับของผมเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยมันต่ำแล้ว พอต่ำแล้วเนี่ย ก็กระโดดเข้าแต่ว่ามันยังมีต่ำต่อไปอีกพอต่ำต่อไปอีกนะครับพูดง่ายคือก็ขาดทุนหรือว่าติดดอยนั่นนะครับแต่ด้วยความที่ว่า ลองดูภาพประกอบนะครับ ว่าถ้าเรามองใกล้ๆเราจะเห็นว่าเฮ้ยมันลงแรงขึ้นแรงอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเราลองถอยภาพออกมานะครับเหมือนภาพด้านล่างเนี่ยเราก็จะเห็นว่าถ้ามองไกลๆแล้วอนาคตนะครับถ้าทุกอย่างมันกลับไปดีเหมือนเดิมเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นจุดที่ต่ำแล้วเราก็ ทยอยสะสมไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยมุมมองของของคนสองกลุ่มเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับทีเนี้ยพอเวลาถ้าจะให้มาพูดมันจะเกิดการข้อโต้เถียงนะครับหมายความว่ายังไง ยกตัวอย่างว่าถ้ากลุ่มพวกชอบ โดดเข้าโดดออกนะครับ ถ้าทำถูกจังหวะก็มีกำไร แต่กลุ่มเนี้ยก็จะมองว่าเฮ้ยกลุ่มที่ชอบแช่ยาวเนี่ยโอ้เห็นไหมหุ้นตกไปแล้วไม่ยอมโดดออกพวกเนี้ยโลภ นะครับถ้าท่านจะไปว่าเขาอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดมองในอีกมุมมองหนึ่งแล้วถ้าเกิดหุ้นมันดันขึ้นต่อนะครับก็กลายเป็นว่ากลุ่มที่โดดออกก็เสียโอกาสไปนะครับ แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าเราลองไปคิดในมุมของคนที่ชอบแช่ยาวนะครับเขาก็จะมองว่าเฮ้ยกลุ่มเนี่ยโลภนะครับหมายความว่าไงหมายความว่าหุ้นมันจะขึ้นจะลงกลุ่มเนี่ยอยากได้เยอะๆคิดว่ามันจะลงก็โดดออกเดี๋ยวค่อยเข้าใหม่นะครับแต่กลุ่มของถือยาวๆเนี่ยก็มองว่าตัวเองไม่โลภหรอกเพราะ ตัวเองก็คิดว่าเข้าต่ำๆแล้วก็ทยอยสะสมไปมันก็จะกลายเป็นมุมมองสองมุมมองนะครับดังนั้นเนี่ยผมถึงต้องอัดคลิปอ่า อี พี เจ็ดมั้งครับน่าจะเป็น อี พี เจ็ด ที่บอกว่าอยู่ร่วมกันแบ่งปันกันและขอให้ทุกท่านสร้างภาพนะครับสร้างภาพว่าเราเป็นข้าราชการที่ดีมีเกียรติไม่กล่าวหากันไม่ก้าวล่วงกันแล้วก็ ไม่เขาเรียกนะครับ เวลาเราแสดงความคิดเห็นแล้วก็พูดว่าเราคิดเห็นแบบนี้เวลาใครมาโต้เถียงด้วยความคิดเห็นของเขาก็ให้เขาโต้เถียงไปแต่เราจะไม่มาบอกว่าเฮ้ยคุณคิดผิดคุณอย่างนั้นคุณอย่างนี้นะครับเราจะไม่พูดกันแบบนั้นนะครับซึ่งผมก็มองว่า ตลอดที่ผ่านมาเพจเราก็ค่อนข้างที่จะ น่ารักนะครับใช้ข้อความที่กันดี ใช้ข้อความต่อกันดีดีมากๆนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับความคิด สำหรับคลิปนี้แล้วก็สำหรับโพสต์ของน้องคนนี้นะครับที่บอกว่าไม่โลภเนี่ย ผมไม่ได้ต้องการที่จะเอามา พูดทำลายหรือว่าพูดอะไรยังไงนะครับมาพูดให้ดูไม่ดีแต่ผมก็แค่บอกว่าพออ่านผมอ่านครั้งแรกแล้วตกใจว่าเฮ้ยแม่งเราโดนด่าปะวะ <laughs> คือการติดดอยแล้วถือยาวเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันก็มีอะไรมากกว่าที่ทุกคนรู้นะครับดังนั้นเนี่ยถือกันยาวๆสำหรับใครที่ยังใช้อสังหายาวๆมาตลอดนะครับหรือใช้ตราสารทุนไทยตั้งแต่ต่ำๆแล้วก็ถือยาวมาตลอดนะครับสำหรับมุมมองผมเนี่ยผมไม่ได้มองว่าเขาโลภนะครับผมมองว่าเขามีวินัยและเขามีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับ ดังนั้น กบขนะครับเป็นการลงทุนระยะยาวโลภหรือไม่โลภไม่มีใครรู้นะครับ อยู่ที่ตัวเราเองนะครับทำตามแผนของแต่ละคนและผมเชื่อว่า เมื่อถึงจุดหนึ่งที่ทุกคนพอใจนะครับทุกคนก็จะกลับไปตามตามแผน นะครับ อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ